สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Gift Grand Mom by แม่อิ๊ดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะชวนทุกท่านมารับประทานมะพร้าวเผากันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเผานะคะ ลองชิมแล้วแบบอร่อยมาก เนื้อกำลังพอดีพอดีนะคะ แล้วก็น้ำมีความหวานหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่แม่หนูนานะคะ ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนลูกสาวนะคะ เขาขยันมากๆเลยค่ะ ขายโน่นนี่นั่น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หนูนานะคะ ที่ฝากมะพร้าวเผามาให้ชิมนะคะ ซึ่งรสชาติหวานอร่อยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดื่ม แล้วก็รับประทานมะพร้าวกันนะคะ ซึ่ง ดีต่อสุขภาพนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ เป็นเครื่องดื่มธรรมชาตินะคะ ที่สะอาดมากๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแถมอุดมไปด้วยกลูโคสนะคะ น้ำตาลที่ให้ความหวานที่มาจากธรรมชาตินะคะ สังเกตว่าเวลาเราดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปนะคะ เราจะรู้สึกดีต่อใจดีต่อกายของเรามากนะคะ จะรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ แถมยังมีประโยชน์หลักที่หลายๆคนที่ยังไม่รู้นะคะ หรือว่าคนที่ท้องเสียนะคะ สูญเสียเกลือแร่ไปนะคะ ก็ถ้าหากว่ามีการดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ซึ่งมีความหวานนะคะ ถ้าเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับน้ำเกลือแร่นะคะ ก็จะทำให้ ทดแทนนะคะ น้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไปในช่วงที่ท้องเสียได้ ในจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีการท้องเสียมากๆ ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของมะพร้าวนะคะ
ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยู่จังหวัดลำปางนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุน มะพร้าวเผานะคะ ของคุณแม่หนูนานะคะ ซึ่งขายในลำปางซิตี้ ห้างฉัตรซิตี้นะคะ ก็โทรหรือว่าแชทหรือว่าสั่งใน เฟซบุ๊กนะคะได้นะคะ อุดหนุนกันค่ะ คนขยันนะคะ ทำมาหากินนะคะ <coughs> ขยันมากๆเลยเป็นตัวอย่างที่ดีของคนไทยเราเลยนะคะ